สวัสดีครับเพื่อนๆและลูกค้านะครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมทดสอบ หัวช็อปหญ้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ เป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับที่ หัวช็อปหญ้านี่กว้าง ถือว่า หนึ่ง เมตรเนี่ยกินหญ้าได้ โดยประมาณนะครับ สองจุดเจ็ด คิว แล้วก็รถคันนี้บรรทุกหญ้าได้ถึง ห้าร้อยถึง หนึ่ง ตันนะครับ ห้าร้อยโลถึง หนึ่ง ตันเลย แล้วก็มีความ คล่องตัวสูงมากนะครับ ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ระบบเบรกออโต้นะครับ หัวช็อปหญ้านั้นดูดหญ้าแบบรวดเร็ว แล้วก็ทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าขนหญ้า ทุกชนิดนะครับ สามารถปรับหัวต่ำสูงได้ เลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพะ แกะวัวควายนะครับ หากสนใจนะครับ โทรสั่งซื้อและสั่งทำได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เฉพาะหัวเนี่ยประกอบไม่เกิน ห้า วันนะครับ ส่วนอย่างอื่นอุปกรณ์อื่นก็ตามระยะเวลานะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สินค้าพร้อมจัดส่งในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางจองได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูดหญ้าดูดขยะดูด ฟางดูดใบไม้ดูดทุกอย่างได้นะครับ ใบมีดเรา สามารถดัดแปลงได้สองชุดนะครับ อะไหล่หาง่ายครับ รุ่นนี้ดีเซลสตาร์ทกุญแจนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้รีวิวสำเร็จนะครับ ก็ได้หญ้าไปให้น้องวัวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรานำรถกลับบ้านไปล้างนะครับ ไหวอยู่แล้ว